สวัสดีครับพบกับโอ๊ตนะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปที่เรียกว่าช่วงโควิดเราควรทำอะไรดีอยากรู้หรือยังครับถ้าอยากรู้ไปดูกันเลย ง่วง ง่วงเว้ย ลุกนอนนอนแม่งเลย ร้อนจังวะ
ร้อน
ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ ที่มาเฮ็ดให้ใจอ้ายบ่คือเก่า มาเปลี่ยนบ่ทางของสอง
โอ้ย
ว่ามันว่า
เสียงสูงนะแม่
มันหาย
กูนึกว่าแม่วัว ที่ออกลูก
โอเคคัด
ป่านนี้ไทยบ้าน
กติกานะพี่ไพ่บล็อกเด้งสองใบห้ามเรียกโอเค
โอเค
มีบ้านขายบ้านเลยนะ
โอเค
อ่า
ไปแต้มเดียวแม่งเอ้ย
แต้มเดี๋ยวแดกไปพี่ ไพ่ส้นตีนเลยโจ๊กเกอร์สองใบเนี่ยเลิกเว้ย
เออเซ็กซี่นะ
โอ
นึกนึกว่าใครเอานึกว่า
้
พี่ทำอะไรอ่ะ
มึงอย่ากวนดิกำลังได้ปลาเนี่ย
ไหนว่าปลา
ไม่ ไปก่อนไปไป
ยังไม่จบไงเนี่ย ฮะ
ได้อยู่นะกำลังได้นะ
ไหนอะ
กำลังได้ไปไปกลับไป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  ได้แล้วล่ะ
มีอีกไหมเนี่ย
หมดแล้วล่ะ
<laughs>
อันที่แรกตอนที่
ตอนนี้มันยังไม่จบกับการถ่ายปลานะคะเดี๋ยวให้ดู
ที่สุดท้ายนะครับเราจะใช้ยาสีฟัน สระหัว พอกสบู่แล้วก็แปรงฟันไปดูกันเลยว่าเป็นไง ข้อแรกอังคังกล่อง น้ำอย่าทิ้งเสียดาย เกลือใช้ใหม่ได้ ขอบแปรงเยอะเดี๋ยวสะอาด ถึงขั้นล้างหัวแล้วครับ นี่ ดับเบิลมินสะอาดทันใจ เย็นดีจังเลย ไปฟอกสบู่กัน ปิดน้ำก่อน หนาว แปรงฟันฟันยังขาว แล้วทำไมสระตัวตัวจะไม่ขาว จริงไหม ฟอกไป ไป เย็นเจี๊ยบ แค่นี้พอจบ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บาย